วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวัน ที่ 28 พฤษภาคมพุทธศักราช 2567 แรมกี่ค่ำโยมจูงใจวันนี้ แรม6ค่ำแล้วนะ แรม6ค่ำเดือน6ใกล้จะสิ้นเดือน6อีกแล้ว นี่ก็มีปัญหามีคำถาม มากมายหลายคำถามแต่ช่วงนี้ขอพักคำถามของมนุษย์ก่อนนะ วันนี้ก็มี การส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ จัด ดอกไม้อะไรต่างๆในการจัดดอกไม้ก็มีทั้ง ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเป็นคนจัดดอกไม้ในงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวช งานศพ ก็มีญาติโยมไปจัดดอกไม้ แต่ทุกวันนี้ก็มีพระรับจัดดอกไม้เหมือนกัน ว่าพระรับจัดดอกไม้ผิดถูกเป็นประการใด ถ้าต่อไปวันนี้ ก็จะทำให้ สภาพจิตใจของบางรูปบางท่านอาจจะไม่ได้เว้นระยะในการคอมเมนต์ นะก็เลยจะเอาคำถามของเทวดามาพูดให้ฟังก่อน นะ เทวดาได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าคนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นดีแต่ว่าเขาอันนี้เทวดาถามนะ คนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นดีแต่ว่าเขา ทำอันตรายคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ วิบากของคนพวกนั้นจะเป็นเช่นไร และภพหน้าของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ข้อความนั้น เทวดาสงสัย ว่า ใครเนี่ยตนีเป็นคนตระหนี่ใครดีแต่ว่าเขา อย่างเช่นว่ามีคนนำ ของไปให้กับอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งไม่ได้ให้แต่ก็ไปว่าเขาอย่างนี้ จะเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าคนเหล่าใดในโลกนี้ เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นดีแต่ว่าเขา ทำอันตรายคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉานหรือยมโลก ถ้าหากพวกเขามาเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดในสกุลคนยากจน ซึ่งจะหาท่อนผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานได้โดยยาก คนพาลเหล่านั้นต้องประสงค์สิ่งใดจากผู้อื่น เขาย่อมไม่ได้แม้สิ่งนั้นสมควร สมความปรารถนา นั่นเป็นวิบากในภพนี้ และภพหน้าก็ยังเป็นทุกขติอีกด้วย พระองค์ก็ตรัสตอบนะว่าถ้าหากว่าใครก็ตาม เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นดีแต่ว่าเขาทำอันตรายคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก ฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้ก็ต้องระมัดระวังในคราวที่ เราได้ยินได้ฟังเห็นใครคนใดคนหนึ่งถวายทาน ถ้าหากว่าทานนั้นเป็น ทานที่ไม่มีโทษนะไม่ได้ให้น้ำเมาอย่างเนี้ย ไม่ได้ให้ภาพจิตรกรรมลามก ไม่ได้ให้ สัตว์ตัวผู้ ตัวเมียไปผสมพันธุ์กัน อย่างนี้เป็นต้น ทานที่บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญมีการให้ข้าวให้น้ำเป็นต้น ให้ยวดยานพาหนะเป็นต้นก็ชื่อว่า เป็นวัตถุทานอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าใครก็ตามมีความตระหนี่เหนียวแน่นดีแต่ว่าเขา ทำอันตรายคนเหล่าอื่นอยู่คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก คำว่าตระหนี่เหนียวแน่นในที่นี้โยมมันมีความตระหนี่ อยู่สองอย่างตระหนี่อย่างอ่อนกับตระหนี่อย่างกล้า ตระหนี่อย่างอ่อนความตระหนี่อย่างอ่อนท่านเรียกว่ามัจฉริยะ ส่วนตระหนี่จัดเนี่ยเขาเรียกว่ากัทริยะ นะ เวลาที่ บุคคลผู้มีความตระหนี่คืออย่างไรท่านบอกว่า ผู้ประกอบด้วยความตระหนี่นะจริงอยู่คนบางคนไม่ยอมแม้แต่เหยียดมือออกไหว้ภิกษุในที่อยู่ของตน พอไปในที่อื่นเข้าไปสู่วิหาร ไหว้โดยเคารพแล้วทักทายปราศัยกับภิกษุด้วยถ้อยคำอันไพเราะว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทำไมไม่ไปอยู่กับพวกกับผม ที่นั่นเป็นที่อุดมสมบูรณ์ พวกกับผมสามารถบำรุงพระผู้เป็นเจ้าด้วยยาคูและพัดเป็นต้นนะเวลาเขาต้องการพระอยากจะให้พระไปจำพรรษาด้วย ก็เข้าไปหาพระแล้วก็บอกพระคุณเจ้าทำไมไม่ไปอยู่ที่วัดที่พวกผมอยู่ นะพวกผมสามารถดูแลพระคุณเจ้าได้ เมื่ออุบาสกอุบาสิกาพูดอย่างนี้ภิกษุก็คิดว่าอุบาสกนี้เนี่ยมีศรัทธา จะสงเคราะห์พวกเราด้วยข้าวยาคูเป็นต้น ลำดับนั้นพระเถระรูปหนึ่งก็เข้าไปบิณฑบาตในบ้านนั้น ฝ่ายอุบาสกนั้นเห็นพระเถระนั้นก็เลี่ยงไปทางอื่น ตอนนิมนต์นะปากนี่นิมนต์ แต่ใจที่คิดจะถวายไม่มีพอพระไปจริงๆโยมเห็นพระเอาเดินเลี่ยงไปทางอื่นนะหรือเข้าบ้านไป หรือถ้ามาเผชิญหน้ากันยกมือไหว้ก็สั่งคนอื่นว่าพวกท่านจงถวายภิกษาแก่พระผู้เป็นเจ้าเถิดฉันจะไปทำงาน แต่ตอนที่ไปหาไปนิมนต์พระนิมนต์ด้วยตนเองแต่พอพระไปบิณฑบาตจริงๆอ้าวกลับหลีกกลับเลี่ยงแต่ถ้าเจอกันจังๆก็จะบอกคนอื่นอ้าวช่วยถวายทานให้ทีนะ เดี๋ยวฉันจะไปทำงานดังนี้แล้วก็หลบหลีกไป พระเถระเที่ยวไปทั่วหมู่บ้านถือบาตรเปล่าออกไปจากหมู่บ้าน ข้อที่บุคคลไม่ให้ทานแต่ทำเหมือนจะให้ทานชื่อว่าความตระหนี่อย่างอ่อนเนี่ยถ้าว่าใครก็ตามมีลักษณะแบบนี้ชื่อว่าความตระหนี่อย่างอ่อน คือมีความประสงค์มีการแจ้งความประสงค์หรือทำโดยประการจะให้คนอื่นเข้าใจว่าตนเองเนี่ยอยากจะให้ทานแต่พอเอาเข้าจริงไม่ให้ อย่างนี้ชื่อว่าตระหนี่อย่างอ่อน ข้อที่ ในที่นี้ประสงค์เอาบุคคลผู้มีความตระหนี่จัดในคาถานี้นะ คือว่ามีความตระหนี่ชนิดที่เมื่อภิกษุทั้งหลายเข้าไปเพื่อบิณฑบาต คนบอกว่าพระมารอแล้วก็พูดว่า เท้าของเราเจ็บไม่ใช่หรือเป็นต้น เป็นผู้กระด้างยืนอยู่ดุจเสาหินหรือดุจตอไม้ไม่ยอมกระทำแม้สามีจิกรรม เวลาที่พระไปเอ้า เมื่อวานนี้เห็นไปวัดมาเนี่ยพระมาแล้วนะเอ๊ะท่านไม่เห็นหรือไงเนี่ยเท้าของเราเจ็บมันเดินไม่ไหวเดินไม่สะดวกแล้วก็ไม่สนใจที่จะถวายทาน นั้นคำว่าความตระหนี่เหนียวแน่นเนี่ยไปเป็นคำที่ใช้แสดงแทนนะคำว่ากัตถริยาในที่นี้นะแสดงแทนบุคคลผู้มีความตระหนี่ คำว่าดีแต่ว่าเขาได้แก่เห็นภิกษุทั้งหลายยืนอยู่ที่ประตูบ้านก็จะคุกคามด้วยคำว่า พวกท่านไถนามาหรือหว่านข้าวมาหรือเก็บเกี่ยวมาหรือ แม้พวกเราก็ยังไม่มีจะกินเองเลยจักหาอาหารที่ไหนมาเพื่อท่านจงรีบออกไปเสียอันนี้ดีแต่ว่าเขาเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าหากว่าเห็นคนอื่นให้ทาน ตนเองไม่ได้ให้หรอก ก็ไปว่าเขานะอย่างนี้ก็อยู่ในกลุ่มของดีแต่ว่าเขาเพราะท่านใช้ศัพท์ว่าเป็นต้นเขาไว้ คำว่าทำอันตรายคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ท่านอธิบายว่า บุคคลผู้กระทำอันตรายได้แก่เป็นผู้ทำอันตรายเหล่านี้คือ 1.
ทำอันตรายสวรรค์ของทายก คือคนที่จะให้เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นโยมผู้หญิงโยมผู้ชายที่ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดมีศรัทธาเลื่อมใส ต้องการถวายวัตถุทาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ตนเองก็ไปว่าเขาไปว่ากระทบกระทั่งบุคคลอื่นตนเองไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ไม่พอยังไปทำอันตรายต่อสวรรค์ของบุคคลอื่นคือทำอันตรายต่อสวรรค์ของทายก เพราะถ้าหากว่าทายกถูกตำหนิถูกต่อว่าเขาก็ไม่กล้าให้การให้ก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่จะทำให้เขาได้รับวิบากที่น่าปรารถนาน่าชอบใจ ได้รับวิบากที่จะทำให้อุบัติเกิดขึ้นในสุคติโลกสวรรค์ ฉะนั้นบุคคลผู้ดีแต่ว่าเขาก็ทำอันตรายสวรรค์ของทายก ทำอันตรายลาภของปฏิคาหก อย่างเช่นว่าเขาจะได้นำ อาหารหวานคาวไปถวายพระ ก็ไปบอกว่า พระวัดนี้ นะ ไม่กินหรอกของแบบนี้ไม่ฉันหรอกของแบบนี้ มีแต่ฉันของดีๆของเลิศๆไอ้ที่เธอเอาไปเนี่ยข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยพระท่านไม่ฉันหรอก ต้องนู่นนะหมูสะเต๊ะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าพูดแบบนี้ พระท่านก็อดนะพอเขาเปลี่ยนใจก็อดเลยนะ ข้าวเหนียวส้มตำหรือว่าส้มตำปลาร้าส้มตำ ปูดองปูเค็มอะไรก็ว่าไป อดหมดเลยอย่างนี้ชื่อว่าทำอันตราย ของ ปฏิคาหกทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหกนะ และทำลายตัวเอง ตัวเองเมื่อไปตำหนิติเตียนบุคคลอื่นโทษก็จะเกิดขึ้นเพราะการตำหนินั้นนั่นแหละ นะถ้าหากว่าเป็นอกุศลกรรมบทก็เป็นเหตุให้ไปอบาย พระองค์ก็เลยตรัสว่า เมื่อบุคคลคนนั้นทำอันตรายต่อบุคคลอื่นแล้วคนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก แสดงว่าการ ที่คนผู้มีความตระหนี่เหนียวแน่นทำอันตรายคนเหล่าอื่นในที่นี้ ต้องมีความเกี่ยวข้องกับอกุศลกรรมบท อาจจะเป็นพรุสาวาจา ที่ไปต่อว่าบุคคลอื่น ต่อว่าพระบ้างต่อว่าบุคคลผู้ให้ทานบ้าง และเวลาที่พรุสาวาจาเกิดขึ้นโยม เวลาที่ตกแต่งคำพูดอะไรก็ตามที่เป็นพรุสาวาจา บุคคลคนนั้นเมื่อกล่าวออกไปแล้วมันก็เป็นอกุศลกรรม อกุศลกรรมนั้นก็เป็นเหตุให้ไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือยมโลกนะ นั้นเวลาที่ บุคคลคนนั้นไปเกิดใน อบายก็ด้วยอำนาจของ อกุศลกรรม ฉะนั้นก็พอที่จะให้ทราบได้ว่าบุคคลผู้ว่าแต่บุคคลอื่น ก็เป็นเหตุให้เกิดในอบาย ถ้าหากว่าพวกเขามาเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดในสกุลยากจน ซึ่งจะหาท่อนผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานได้โดยยาก ถ้าหากว่าบุญอย่างใดอย่างหนึ่งให้เขาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ความตระหนี่นั้นนั่นแหละเป็นปัจจัยในการที่จะบั่นรอนกำลังของกุศลนั้น เป็นเหตุให้เขาเกิดในสกุลยากจน ไอ้ตัว อกุศลที่เกิดขึ้นเป็นไป กับความตระหนี่นั้นน่ะมันไม่ได้นำเกิด แต่มันบั่นรอนกำลังของกุศลอื่น แทนที่จะให้เกิดในตระกูลสูงในตระกูลที่ร่ำรวยก็เกิดในตระกูลที่ยากจน ยากจนยังไม่พอนะยังจะหาอาหารหวานคาวเครื่องนุ่งห่มได้ยากด้วย ความร่าเริงและความสนุกสนานก็หาได้โดยยาก คนพาลเหล่านั้นต้องประสงค์สิ่งใดจากผู้อื่นเขาย่อมไม่ได้แม้สิ่งนั้นสมความปรารถนา เวลาที่จะไปร้องขออยากจะให้คนอื่นได้ช่วยเหลือเกื้อกูลว่า สิ่งนี้ตนเองขาดแคลนสิ่งนั้นตนเองขาดแคลนอยากจะให้มีคนมาหยิบยื่นคอยช่วยเหลือเขาก็จะไม่ได้สมความปรารถนา อยากได้แต่ไม่ได้สมความปรารถนานี้เป็นวิบากในภพนี้และภพหน้าก็ยังเป็นทุกขติอีกด้วย ภพหน้าเป็นทุกขติก็คือภพหน้าที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่าย่อมเข้าถึงยมโลกก็เป็นทุกขติไปเกิดในอบาย ยมโลกเนี่ยโลกของพญายมเนี่ยก็ไปตกนรก อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะทำให้บุคคลคนนั้น ได้รับความทุกข์ความลำบากด้วยอำนาจของความตระหนี่ที่ตนมี และเทวดาก็ทูลถามว่าก็ข้อนี้ข้าพระองค์เข้าใจชัดอย่างนี้ แต่จะทูลถามข้ออื่นกับพระโคดม ชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้วรู้จักผู้ขอปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้า วิบากของชนเหล่านั้นจะเป็นเช่นไร และภพหน้าของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้วรู้จักผู้ขอปราศจากความตระหนี่เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้าชนเหล่านี้ย่อมปรากฏในสวรรค์อันเป็นที่อุบัติของพวกเขา หากเขามาเกิดเป็นมนุษย์ย่อมเกิดในสกุลที่มั่งคั่งได้ผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานโดยไม่ยาก บันเทิงใจอยู่ในโภคทรัพย์ที่ผู้อื่นสั่งสมไว้ เหมือนเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนั่นเป็นวิบากในภพนี้และภพหน้าก็ยังเป็นสุคติอีกด้วย เนี่ยอันนี้ก็ผู้ที่ รู้จักผู้ขอรู้จักผู้ขอในที่นี้ ท่านอธิบายว่าภิกษุทั้งหลายยืนอยู่ที่ประตูบ้านถึงจะเป็นผู้นิ่งอยู่ก็จริง ถึงอย่างนั้นโดยความหมายเท่ากับพูดว่า ขอพวกท่านจงให้ภิกษาเถิด ในขณะที่พระไปบิณฑบาตโยม พระไม่ได้บอกว่าโยมอาตมามาแล้วข้าวเสร็จหรือยังไม่ได้บอกแบบนี้นะแต่การไปยืนอยู่เฉยๆเนี่ยเป็นการบอกให้รู้โดยในโดยความหมายเป็นแบบนั้นว่าขอพวกท่านจงให้ภิกษาเถิดแต่ถ้าเอ่ยปากพูดเนี่ยมันจะผิดถ้าบุคคลคนนั้นไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปราวนา นั้นเวลาที่พระภิกษุ ขอกับบุคคลผู้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปราวนาอย่างเช่นขอรับบริจาคแบบนี้นะถ้าหากว่าบุคคลคนนั้นเป็นญาติเป็นปราวนาเนี่ยสามารถขอได้พระองค์อนุญาต แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปราวนาเป็นคนรู้จัก ที่ญาติโยมมาทำบุญอาศัยความคุ้นเคยและก็ไปขออย่างนี้ก็ไม่ได้ ไปยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของโยม แล้วก็ไปขอเอ่ยปากขออย่างนี้ก็ไม่ได้แต่ถ้าไปยืนอยู่เฉยๆตามข้อวัดที่พระองค์ประทานอนุญาตไว้เกี่ยวกับเรื่องของการบิณฑบาต ญาติโยมทั้งหลายผู้มีศรัทธาเห็นและนำอาหารนำปัจจัยไทยธรรมที่สมควรมาถวายนี่ก็ชื่อว่า เป็นการขอโดยที่ไม่ได้เอ่ยปากเป็นการขอแบบพระอริยะ ในคำนั้นชนเหล่าใดย่อมแบ่งไทยธรรมโดยคิดว่าพวกเราหุงภัตชนพวกนี้ไม่ได้หุง เมื่อมาพบคนหุงยังไม่ได้พวกภิกษุจะได้ภัตแต่ที่ไหน ดังนี้เพราะเหตุนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ารู้จักผู้ขอ นะพระไปบิณฑบาต โยมก็คิดว่าเนี่ยพระไม่ได้หุงหาอาหารแต่พวกเราหุงหาอาหาร ถ้าหากว่าเราหุงหาอาหารแล้วไม่ถวายทานไม่ถวายอาหารแก่ท่านผู้ไม่ได้หุงหาอาหาร แล้วท่านจะได้อาหารที่ไหนท่านจะได้ข้าวสุกข้าวสวยแต่ที่ไหน นะ เมื่อรู้อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้รู้จักขอ นะฉะนั้นการที่พระภิกษุ เที่ยวบิณฑบาตก็เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสอนุญาตให้ภิกษุหุงหาอาหารเอง กักตุนอาหารก็ไม่ได้ นะ อย่างเช่นว่าโยมถวายข้าวสารมานะ ภิกษุรับข้าวสารได้ แต่ภิกษุจะหุงข้าวสารให้เป็นข้าวสวยนี่ไม่ได้แต่สามเณรนี่หุงได้มันมีสิกขาบท ห้ามไว้อยู่นะ โยมถวาย พวกอะไรล่ะ ผัก นะผักสดผักอะไรมานะพระไม่สะดวกผักสดจะเอาผักไปลวกให้มันสุกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ อย่างนี้ก็ไม่ได้ชื่อว่า หุงหาอาหารนะเวลาที่ ฉันเข้าไปก็จะทำให้มีโทษทางพระวินัย ในเพราะการทำให้สุกเอง แต่ถ้าหากว่าสามเณรเป็นผู้หุงหาอาหารอย่างนี้ได้อยู่เพราะว่าสามเณรไม่มีสิกขาบท ไม่มีศีลห้ามการหุงหาอาหารเพราะสามเณร เวลาที่ไปไหนมาไหนกับพระเนี่ยพระสามารถให้สามเณรเป็นกัปปิยการกทำในสิ่งที่สมควรได้ยกเว้นเรื่องการรับเงินรับทองนะสามเณรนี่ทำไม่ได้แต่อย่างอื่นทำได้ ตัดไม้ขุดดินหุงหาอาหารทำได้เพียงแต่ต้องใช้คำพูดให้มันเหมาะสม ส่วนข้อความที่บอกว่าตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติท่านบอกว่าภพหน้าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนี้หมายถึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อีกอย่างหนึ่งอธิบายว่าชนเหล่านั้นแม้ทั้งสองพวกจุติจากที่นั้นย่อมมีภพใหม่เป็นทุคติหรือสุคติ พวกที่ตำหนิติเตียนบุคคลอื่นผู้ให้ทานตายไปแล้วก็ไปเกิดในทุคติ พวกที่รู้จักผู้ขอปราศจากความตระหนี่เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีความเคารพแรงกล้ามีการให้ทานเป็นต้น ชนเหล่านั้นตายไปแล้วก็ไปเกิดในสุคติ นั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศล ในแต่ละวันแต่ละวันการฝึกหัดการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา ที่เราได้กระทำในแต่ละวันนั้นก็ถือว่าเป็นการสั่งสมอบรมจิตใจของเรา ให้มีใจยินดีในการเจริญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนบุคคลใดก็ตามตนเอง ไม่เสียสละไม่บริจาคมีความตระหนี่ไม่พอก็ไปพูดตัดรอนศรัทธาของบุคคลอื่นทำอันตราย ต่อสวรรค์ ของทายก ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหกก็ชื่อว่าเป็นการทำลายตัวเองการใช้ปาก ไปว่าร้ายบุคคลอื่นแต่ณปัจจุบันก็ใช้ วิธีการเขียน ว่าร้ายบุคคลอื่น ในขณะที่บุคคลอื่นให้ทานก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถรู้ได้ว่าอกุศลจิตอาจจะเกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้น เมื่ออกุศลจิตที่เป็นพรุสวาจาเป็นต้นเกิดขึ้นเป็นไป อกุศลกรรมบทเกิดขึ้นเป็นไปก็เป็นอันบอกได้ว่าผู้นั้นก็จะเป็นไปตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ทำอันตรายคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานหรือยมโลกนั้นถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ใคร่ความสวัสดีทั้งในโลกนี้โลกหน้าก็ขอให้เป็นผู้ยินดีในการให้ทานด้วยตนเองด้วย ยินดีอนุโมทนาในทานที่บุคคลอื่นให้ด้วยไม่ควรมีความตระหนี่ไม่ควรมีความริษยาที่เกิดขึ้นในจิตในใจ เพราะความริษยาความตระหนี่ที่เกิดขึ้นในจิตในใจเป็นอกุศล เป็นปัจจัยที่จะทำให้ตนได้รับความลำบาก ดังนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมไม่ว่าจะใดที่ใดก็ตามขอให้มีปัญญาพิจารณาใคร่ครวญถือเอาประโยชน์ที่เกิดจากการฟังธรรมนั้นเพื่อประพฤติปฏิบัติให้ตนเองได้รับความสวัสดีทั้งในโลกนี้โลกหน้าและเป็นปัจจัยแก่ความพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุดฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียงอีกครั้งนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ